สื่อนิการากัวลุ้น roman gonzalez ทำได้เหมือนมายอร์กา สื่อนิการากัว สื่อบ้านเกิดของ roman gonzalez คาดหวังว่า roman gonzalez นั้นจะย้ำแค้นเอาชนะ juan francisco estrada ในวันที่ สิบสาม มีนาคมที่จะถึงนี้ให้ได้ เพื่อก้าวขึ้นเป็นแชมป์โลกสองสถาบันในเวลาเดียวกัน หรือ Unified World Champion รายที่สองของประเทศให้ได้ โดยในอดีตที่ผ่านมานั้นมีเพียงเอล มาทาดอร์ ริคาโด มายอร์กาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ทำสำเร็จ เพราะเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว มายอร์กาที่ในขณะนั้นเป็นแชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ ได้ขึ้นทำศึกเดิมพันแชมป์โลกกับทางเวอร์นอน ฟอเรสแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นเดียวกัน และเขาก็สามารถที่จะเอาชนะน็อกฟอเรสไปได้ในยกที่ สาม เท่านั้น กลายเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ Super World และ ดับเบิลยู บี ซี World ได้สำเร็จ และนับว่าเป็นแชมป์โลก Unified คนเดียวของประเทศนิการากัว จวบจนปัจจุบัน ดังนั้นหากช็อกโกลาติโต roman gonzalez สามารถที่จะย้ำแค้นเอลกัตโย juan francisco estrada ได้สำเร็จ เขาก็จะกลายเป็นแชมป์โลก Unified คนที่สองของประเทศนิการากัวนั่นเอง